สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนเนาะวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับสนุกคือเก่าที่ช่องสนุกสาวลาวพี่น้อง วันนี้สนุกกะดีใจหลายเนาะพี่น้องหลังจากที่ได้รับของฝากจาก เอฟ ซี ฝั่งไทยเนาะพี่น้อง กะสิมี เอฟ ซี ทางกาฬสินธุ์แน่เนาะแล้วก็กรุงเทพแน่พี่น้องสองคนเนาะวันนี้สนุกกะฮักกะมาเอา ฮักกะมาแต่เอาของเนาะพี่น้อง ผู้แหละสนุกไปเอาอยู่แกงกอกผู้แหละเนาะฮักกะมาหอดเฮือนเนาะพี่น้อง สนุกก็ดีใจหลายมื้อนี้ที่ได้ของฝากเนาะพี่น้องทั้งสองฐานเลยเนาะ ปะไปเบิ่งไปส้มนำกันเลยเนาะ ว่าเพิ่นฝากอีหยังมาให้สนุกแหน่เนาะพี่น้องมันอยู่ในกล่องเนาะ สนุกก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปแกะเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องไปรอลุ้นนำกันเลยเนาะกะ ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ สนุกสิไปแกะเนาะพี่น้องว่ามีหยังข้างในเนาะ อันนี้สิเป็นกล่องของฝากเนาะพี่น้อง อันนี้ก็อีกเจ้าหนึ่งเนาะพี่น้องอันนี้ก็เจ้าหนึ่งเนาะมีสองกล่อง สนุกไปหาบของมาแล้วเด้อเนาะได้หาบของไปทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องวันนี้สนุกก็สิมาแกะเบิ่งว่ามีหยังข้างในเนาะพี่น้องมารอลุ้นกันเลยเนาะ สนุกก็ตื่นเต้น มาแกะเนาะพี่น้องว่ามันมีหยังข้างในเนาะ สนุกก็บ่ฮู้ดอกว่ามีหยังเนาะพี่น้อง เปิดกันเลยบัดนี้ ว้าว ตั้งมากันหลายมือพี่น้องเอ้ยโห หมดไปกินก่อนสนุกเดี๋ยวไปจักเนาะ แต่มาม่าเนาะพี่น้อง มาม่าพี่น้อง นี่ก็เจ้มาม่าเนาะ โอ้แต่หมดขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย หมดเนาะ เอาเลย เป็นเชียงสองอัน เชียงพี่น้อง สองอันสองอัน สนุกได้ของเลยเด้อเนาะ คือเชียงสองอันพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นขนมพี่น้อง มีแต่ขนมเนาะมีแต่แนวกินนะพี่น้องเต็มนี่เนาะ ขนมพี่น้องเอ้ยขนมปัง อันนี้สิเป็นของ เอฟ ซี จากไทยเนาะพี่น้องตัวนี้เนาะ สนุกกะ ขอขอบคุณขอบคุณผลหลายๆเด้อเนาะที่ส่งของมาให้สนุกพี่น้อง ตอนนี้สนุกกะได้รับแล้วเนาะ บัดนี้สนุกสิมาแกะกล่อง เอฟ ซี จาก กาฬสินธุ์พี่น้อง ตอนนี้สิเป็นของกาฬสินธุ์เด้อพี่น้อง มารอลุ้นนำกันเนาะว่าข้างในมีหยังพี่น้อง สนุกป่ะใช่เลย สิมารอลุ้น เอฟ ซี กาฬสินธุ์พี่น้องตัวนี้ กล่องใหญ่เลยพี่น้อง สนุกคือบ่เคยเห็นเนาะ หยังพี่น้อง แก้วเป็น <laughs> กล่องมันน่ารักดีเนาะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ถุงยางนี่ยังเด้บาทนี่นี่ฉันสิแก้ของเนาะพี่น้อง น้องพี่น้อง ขนมเลยพี่น้อง ขนมยัง นมเล่พี่น้อง ถ้าของมาสนุกเลยเนาะนมเล่ ขนมเล่พี่น้องตัวนี้ ป้าของหมักสนุกเลย ซีซีมก่อนเด้อพี่น้อง สนุกหมักแล้วเนาะขนมเล่ <laughs> แซ่บอะไรพี่น้อง อ้าวต้อง มันยัง อาวุธเกี่ยวเข่าแล้ววะ <laughs> เราผักลองพี่น้อง นี่เป็นถุงเท้าเนาะพี่น้อง อ๋อ หนาอย่างดีเลยเนาะ สงสัยเพิ่นเห็นสนุกไปเกี่ยวหญ้าก็อีแม่บ่ได้ใส่รองพี่น้องเพิ่นก็เลยฝากมาให้เนาะ มันยัง โอ้มันใส่แขนพี่น้อง บาบ่เขาเอิ้นว่าบาเนาะใส่แขน อืม นี่มันหยังพี่น้องโปรเทค อันนี้มันคือหยัง เอ้าตรงซื้อเหล้าก็มีเลยพี่น้อง นี่ อืมครีมอาบน้ำเป็นสบู่เนาะพี่น้องอันนี้ อันนี้แหละเป็นหยังล่ะพี่น้องบาน มันคือหยังพี่น้องตัวนี้ วิธีใช้กันนะ ละลาย เส้นใส่น้ำ หนึ่งฝา ว่า ยาปรับผ้านุ่มติพี่น้องอันนี้ สนุกบ่เคยใส่จักเทื่อเนาะย่านอยู่ ว่าถอกลงใช้น้ำว่าซั่น <laughs> สนุกบ่เคยใส่จักเทื่อเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งแกะมันก็เด้อ เดี๋ยว อืมโอ้ คือหอมเนาะพี่น้องอันอันปรับผ้านุ่มแต่ว่าพี่น้องอันนี้แช่ผ้าห้านาทีพะนะ เด็ก ย่านอันปรับผ้านุ่มอยู่พี่น้อง สนุกบ่เคยใส่เนาะ อันนี้จะเป็นของ เอฟ ซี ทางกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องตัวนี้ ลมหนาวเลยพี่น้อง สนุกไปเอามาแล้วเนาะพี่น้อง กล่องตัวนี้ ไปเอามาจากแกงกอกเนาะพี่น้องไปรษณีย์เนาะฝากไปรษณีย์ ไกลพี่น้อง หอมพี่น้อง อันนี้คืออย่างเกี่ยวบาท อ๋อไฮเตอร์พะนะ พี่น้องเอ้ยแนวเสียผาบ่ตัวนี้เนาะ ไม่ค่อยใส่จักเทื่อได้นี่ อืม แม่นดิ แล้วตอนนี้ อันนี้เป็นหยังอ่ะพี่น้องบัดนี้ สนุกสิมาแกะเนาะพี่น้อง ปาดเลย อ๋อโต แผ่นยักษ์ อ๋อพี่น้องเอ้ยกิน บาร์บีคิวสนุกมากได้รสบาร์บีคิวเนาะพี่น้อง สุดใจเลยตอนนี้เนาะหมักหลาย อันนี้อีกมีหยังพี่น้องอันรถ โอ้ยอ่านบ่เป็นเนาะอัน สนุกอ่านบ่เป็นพี่น้องตัวนี้ก็คือสิขนมคือกันน่ะละว่าตัวนี้เนาะ สนุกอ่านบ่เป็น <laughs> สองทงกับสัมกะโตสนุกแหละเนาะดีใจหลายเนาะพี่น้อง ตา แม่งถุงมือ ตา ลายอะไรเนาะ สิบหกอัน พอดีเลยอีแม่เพิ่นเกี่ยวหญ้าเนาะพี่น้อง เป็นลูกชายเรามึง คักจะได้พี่น้องเอ้ย หนาดีเนาะหนาหนาพี่น้อง คักคักเลย หนาดีพี่น้อง ถุงมือเนาะ ถุงมือเด้อ <laughs> ต้นนี้ก็ฝากมาเนาะ ดัดมิ้ว มันเปรี้ยว สองแพ็คพี่น้อง ของสนุกอีกเนาะ ยังเนาะบาดนี้ต้นโอ้น้ำยาปลาขนุ่มพี่น้อง หอมหอมเนาะ ดมมือแล้วกิน โอเค อันนี้สิเป็นของอ้ายทางกาฬสินธุ์เพิ่นเนาะพี่น้องทาง เอฟ ซี จากกาฬสินธุ์เนาะตัวนี้ ตัวนี้ เอฟ ซี จากกาฬสินธุ์เด้อเนาะ ของเพิ่นก็หลายอย่างอยู่พี่น้อง เป็นขนมเป็นของใส่เนาะ สนุกก็ขอขอบคุณขอบคุณอ้ายกาฬสินธุ์หลายๆเด้อพี่น้อง ที่สนุกได้ของฝากแล้วเนาะก็ดีใจหลายเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งแล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงเนาะพี่น้องร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเนาะ สนุกก็ดีใจหลายเนาะที่ได้ของแล้วพี่น้อง มีแต่คำอวยพรให้เพิ่นนั่นแหละพี่น้อง ให้เพิ่นหังให้เพิ่นมีให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเนาะให้สุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาไหลเทมาเนาะพี่น้อง อันนี้ของอ้ายกาฬสินธุ์เนาะ อันนี้สิเป็น เอฟ ซี อันนี้ก็ไทยคือกันแหละพี่น้องแต่ว่าอยู่กาฬสินธุ์เนาะอันนี้สิเป็นอยู่กรุงเทพเนาะพี่น้อง สนุกกะขอขอบคุณขอบคุณนำเบิดทั้งสองเนาะพี่น้องสนุกกะดีใจหลายเนาะที่ได้ของเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้สนุกก็สิก็จบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงแรงใจให้สนุกได้สร้างคลิปใหม่ให้พ่อแม่พี่น้องได้หับเบิ่งหับชมกันเนาะพี่น้อง สนุกก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงแรงใจให้สนุกได้เฮ็ดคลิป ไปเรื่อยๆให้แหละพี่น้องก็ได้กำลังแรงเชียร์แรงใจจาก เอฟ ซี เมื่อสักครู่ทุกคนนั่นแหละเนาะผลักดันให้สนุกมีแรง ต่อสู้แล้วก็บ่ท้อแล้วก็เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง มื้อนี้สนุกก็ดีใจหลายที่ว่า เอฟ ซี จากฝั่งไทยเพิ่นฝากของมาให้เนาะหมดทั้งสองท่านเลยเนาะพี่น้องสนุกก็ดีใจหลายเนาะตอนนี้ก็ได้รับของเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สนุกกะ ขออวยพรให้เพิ่นทั้งสองให้สุขภาพเข้มแข็งเนาะพี่น้องแล้วก็แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อมีแต่ เงินแต่ทองไหลมาหาเพิ่นเนาะพี่น้องแล้วก็ให้เพิ่นเจริญในหน้าที่การงานเนาะให้ร่ำให้รวยเป็นมื้อหน้าหั่นแหละพี่น้อง แล้วก็ สนุกกะ สิขอตัวลาเนาะพี่น้องไปเลยเด้อพี่น้อง สบายดีสวัสดี